สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎสวัสดีปีใหม่นะคะ 2567 ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านดวงนะคะ ประจำปีกันค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออวยพรนะคะ ปีใหม่นะคะให้กับเพื่อนๆชาวกรกฎขอให้คุณนั้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรง หวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ โอเคค่ะ ไปดูกันนะคะว่าในปี 2567 นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวกรกฎบ้าง คุณได้ไพ่ The Lover ค่ะ โดดเด่นเรื่องความรักนะ 3 ถ้วยค่ะ 8 ดาบ เด็กถือดาบ 9 ดาบ 1 ดาบนะคะ เอาดาบมาเยอะจังนะคะ <laughs> แล้วก็ไพ่ The World ค่ะ 9 ถ้วย The High Priestess แล้วก็ โอ้ ขออภัยนะคะ เราต้องเปิดกัน 6 ใบค่ะ เพราะเราจะดูกัน 12 เดือนนะคะ ไพ่ Page of Cup ไพ่2ดาบ 2ดาบค่ะ แล้วก็ไพ่พระฤาษีนะคะ คือดูจากภาพรวมเนี่ย โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องของข่าวดี ในเรื่องของการเฉลิมฉลอง มันเหมือนกับว่า จะหลุดพ้นจากพลังงานของความเครียด อะไรก็แล้วแต่ที่คุณบอกว่าคุณต้องสู้ คุณต้องลุยต่อ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดี มีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ ใครที่กำลังจะไปเรียนต่อกำลังรอคอยความรักจากต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลรอคอยการไปทำงานใดๆก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับการต่างประเทศของคุณจะสำเร็จนะคะ ในปีนี้ เป็นปีที่คุณจะอิ่มหนำสำราญนะคะ กับการกินกันอยู่กับการใช้ชีวิตมีความสุข มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำอะไรในปีนี้ถือว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ เราจะมาดูในแต่ละเดือนกันเลยนะคะทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะว่านี่คืออะไรนะคะ เอาเป็นว่าขอเวลา 10 วินาทีนะคะ ในการขายของนิดนึงนะคะ คือใครที่ชื่นชอบนะคะ น้ำหอมหรือกลิ่นกุหลาบเนี่ยมากๆเนี่ยเป็นพิเศษเนี่ย ตอนนี้นะคะช่องของเราเนี่ยก็ทำน้ำหอมขึ้นมานะคะ ผลิตจาก หัวน้ำหอมนะคะ เกรดพรีเมียมอย่างดีมีอย. รับรองนะคะกุหลาบสีขาวและกุหลาบสีแดงค่ะ 50 ml นะคะ พลังแห่งมนต์ขลังนะคะ พลังแห่งความหอมนะคะ <laughs> พลังแห่งความหอม เสน่ห์แห่งมนต์ขลัง พลังแห่งความหอมนะคะ เป็นความหอมที่ละมุนมากๆนะคะ กุหลาบเนาะ ใครที่ชื่นชอบ รายละเอียดเราแปะไว้ใต้คลิปนะคะ 50 ml ค่ะ ใต้คลิปเลยค่ะนะคะ พร้อมมากับกล่องนะคะที่ต้องบอกเลยนะคะว่า สวยหรูค่ะนะอ่ะโอเคค่ะ ขอเวลาแค่นี้ ไปดูกันนะคะว่าในเดือนมกราคมนะคะ เพื่อนๆชาวกรกฎนะคะ จะเป็นเดือนที่คนโสดเนี่ยจะได้พบรัก ใครที่โสดมาบ้างคะ ใครที่โสดมานานแล้ว คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเนื้อคู่ที่จะทำให้คุณเนี่ย เหมือนกับหลุดพ้นจากความโสด บางครั้งนะ energy ของคุณนะ อาจจะเป็น energy ที่หมดหวังในเรื่องราวของความรักไปแล้ว แต่กำลังมีใครบางคนนึงนะคะ มากวักมือเรียกคุณนะคะ ถ้าอยากได้ความรักก็ขึ้นมาสิ ก็พยายามสิ อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะกำลังหดหู่ในชีวิตของคุณ หมดพลัง หรือบางทีอาจจะเพิ่งโดนเทมา แล้วรู้สึกว่าเหมือนชีวิตมันหมดหวัง แต่เมื่อคุณเงยหน้าขึ้นมานะคะ เมื่อเงยหน้าขึ้นมาแล้วคุณเจอใครบางคนที่เรียกคุณอยู่นะคะ จากปากเหวเนี่ย คุณอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีกำลังใจที่จะตะเกียกตะกายออกมาจากก้นเหวนั่นก็คือความเจ็บปวดหรือความทุกข์นะคะ มาเป็นรักครั้งใหม่ให้กับคุณก็เป็นไปได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าในปีนี้คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานด้วย ใครที่คบหากันมานานแล้วเนาะ ใครที่คบหากันมานานแล้วเนี่ย ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลอง มีเกณฑ์ได้จัดงานเลี้ยงงานแต่งตัวของคุณเอง หรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ไปงานเลี้ยงไปงานแต่งไปร่วมเฉลิมฉลองความยินดีกับคนใกล้ชิดกับคนใกล้ตัวก็เป็นไปได้ หรืออาจจะหมายถึง ตัวของคุณเองนะคะ ได้รับข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมาย เพราะว่ามากับไพ่ The Lover ใช่ไหมคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่าเจอปัญหาเจออุปสรรคสักนิดนึงนะในชีวิต ถ้าสมมุติว่าคุณมีเกณฑ์เดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามันติดปัญหามันไม่ได้ไปเนี่ย ก็หยุดไว้แค่นั้นก่อนก็ได้นะคะ บางทีเนี่ยอาจจะเป็นอะไรบางอย่างมาเตือนคุณว่าบางสิ่งบางอย่างมันไปต่อไม่ได้ ก็ต้องหยุดคิด หยุดพิจารณาสักนิดนึง บางทีมันอาจจะต้องรอคอยหรือเปล่า หรือใจเย็นๆหรือเปล่าประมาณนี้มันเป็นเดือนที่คุณจะต้องไตร่ตรองอยู่กับตัวเอง ใช้ความคิดสักนิดนึง แต่อย่าใจร้อนนะ เพราะบางทีการใจร้อนของคุณเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่บางทีเรามุทะลุไปค่ะ ถ้ามันมีสัญญาณอะไรมาบ่งบอกคุณว่า มันติดนะ มันขัดนะ ก็ขอให้คุณหยุดพิจารณาไว้ก่อน อาจจะเกิดผลดีขึ้นกับคุณนะคะ เพื่อนๆชาวกรกฎ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ไม่ใช่นะคะ เมษายนขอโทษนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ย เป็นเดือนที่คุณอาจจะเหมือนกับได้รับ แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างนะคะ การเรียนต่อ การได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หรือการทำอะไรที่ท้าทายในชีวิตนี้จะเกิดขึ้นนะคะ อย่างสมมติว่าน้องๆอยากจะไปทำงาน เหมือนกับไปสมัครงานไว้ กำลังจะได้เริ่มต้นงานใหม่ มันมีเรื่องที่ท้าทายเข้ามาในชีวิตของคุณ จะต้องทำมันให้สำเร็จ หรือบางคนเนี่ยอาจจะไป อาจจะไปลุยอาจจะไปเที่ยวอาจจะไปเข้าค่ายน้องๆอาจจะไปเข้าค่ายมีไหมเข้าค่ายในเดือนนี้ไม่แน่ใจนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะได้ชีวิตแบบท้าทายสักนิดหนึ่งในเดือนเมษายนนะคะก็ถือว่ามีความสนุกสนานในชีวิตทีนี้ในเดือน พฤษภาคม ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยระมัดระวังนะคะอาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นในชีวิตได้ มีความเครียดความทุกข์อาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความวิตกกังวลแต่จริงๆก็ต้องเขาเรียกว่า ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องปล่อยวางถ้ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็วางความเครียดเอาไว้ก่อนดูแลสุขภาพสักนิดนึงนะคะเพราะว่าปัญหาที่เกิดมาจากความเครียดเนี่ยอาจจะส่งผลให้คุณเนี่ยซึมเศร้าได้ส่งผลให้คุณเครียดจนบางทีเนี่ย เรียกว่ามันส่งผลต่อสุขภาพร่างกายโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นต้องปล่อยวางสักนิดนึงนะถ้ามันมีความเครียดใดก็แล้วแต่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีทางออกโดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนเนี่ยถ้าคุณเจอปัญหาอะไร ในเดือนพฤษภาคมในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะเป็นเดือนที่คุณจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจออะไรก็แล้วแต่แล้วคุณรู้ล่วงหน้าจากคลิปนี้แล้วคุณไม่จำเป็นต้องเครียดเลยนะคุณต้องปล่อยวางแล้วก็อย่าไปยึดติดเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เช้าแล้วเดี๋ยวมันก็เช้าแล้วสถานการณ์มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่คุณจะถือดาบแล้วก็มันเหมือนกับว่าเป็นการลับดาบไม่คมอะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แต่คุณพร้อมที่จะลุกขึ้นแล้วก็ฝ่าฟันแล้วคุณมันทำมันสำเร็จด้วยฝ่าฟันไปแบบสำเร็จแน่นอนนะคะ ในเดือน กรกฎาคมเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสจะได้เดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือคนไกลนะคะจะติดต่อมาหาคุณใครรอคอยเอกสารรอคอยวีซ่ารอคอย วีซ่าทำงานวีซ่าแต่งงานนะคะเกี่ยวกับเอกสารต่างประเทศบอกได้เลยนะคะว่าคุณจะได้รับข่าวดีในเดือนกรกฎาคมค่ะอาจจะได้ไปเรียนต่อไปทำงานไปดูงานไปท่องเที่ยวไปหาคนรัก นะคะเกี่ยวกับการต่างประเทศคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ ช่วงเขาเรียกว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วงครึ่งปีหลังที่ดีเลยล่ะ ต้นปีก็ดีแต่อาจจะมาสะดุดบ้างนะอาจจะมาสะดุดบ้างช่วงเข้าไตรมาสที่3นะคะโอเค ในเดือนสิงหาคมนะคะเป็นเดือนที่คุณจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญทำอะไรก็ดีมีความสุขไปหมดระวังน้ำหนักขึ้นนะในเดือนนี้พอขึ้นแล้วมันลดยากนะเพื่อนๆชาวกรกฎจริงๆนะเพราะคุณจะรู้สึกอุดมสมบูรณ์มีความสุขอ่ะคุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่แย่ผ่านพ้นช่วงเวลาที่มันเจอปัญหาอุปสรรค คนเรามันก็ต้องมีช่วงเวลาที่มีความสุขกันบ้างจริงไหมแต่สิงหาคมจะสุขที่สุดนะคะ พอผ่านมาในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้ความคิดและ ลดน้ำหนักสักทีมันปล่อยปละละเลยมาค่อนข้างน้ำหนักเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอในเดือนกันยาปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกว่า ต้องดูแลตัวเองรู้สึกว่าจะต้องเป็นเดือนที่คุณจะต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์บางทีอยากจะทำเกี่ยวกับของสวยของงามบางทีก็อยากจะขายน้ำหอมขายเสื้อผ้าขายเครื่องประดับของสวยของงามกระเป๋ารองเท้าจริงๆก็เป็นเดือนที่ดีนะที่คุณจะได้เริ่มทำกิจการอะไรใหม่ๆหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็นนักเขียนก็ได้หรืออาจจะชอบในเรื่องของงานศิลปะเป็นนักวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นศิลปินนะคะอาร์ติสต์วาดรูปหรือเขียนเกี่ยวกับเนื้อหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นสารคดีเป็น นิทานเป็นนิยายอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เป็นฤกษ์งามยามดีเลยนะคะที่คุณจะได้ปลดปล่อยผลงานของคุณหรือเริ่มนะคะหรือเริ่มก็ได้นะเริ่มเขียนเริ่มทำงานเริ่มแบบดูแลตัวเองให้กลับมาแบบ สง่าผ่าเผยได้แล้วนะคะบางครั้งคุณจะต้องออกงานสังคมชั้นสูงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีงานเลี้ยงงานไฮโซอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณต้องกลับมาโดดเด่นนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเดือนนี้คุณจะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคุณจะประสบความสำเร็จ ในเกี่ยวกับในเรื่องของ ความคิดไอเดียสร้างสรรค์ของคุณค่ะพรสวรรค์ของคุณนั่นแหละคุณมีพรสวรรค์อะไรคุณจงเอาพรสวรรค์ของคุณนั้นออก มาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะ Page of Cup นะคะในเดือนตุลาคมนะคะเป็นเดือนที่เป็นเดือนที่น้องๆนะอันนี้ต้องเกี่ยวกับน้องๆเลยเนี่ย Page of Swords แล้วก็ Page of Cup เนี่ยถ้าคุณพลาดอะไรไปนะคะถ้าคุณพลาดอะไรไปในเดือนเมษายนในเดือนเมษายนถ้าเกิดความผิดพลาดอะไรนะคะในเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนที่น้องๆจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตเช่นเอ้ย ถึงเวลาแล้วที่จะได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆไปฝึกงานที่ใหม่ไปฝึกงานก็ได้นะได้ฝึกงานก็ได้นะหรือว่าไปเริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆหรือไปเปลี่ยนที่เรียนไปเรียนที่ใหม่ๆหรือบางทีอาจจะได้ไปต่างประเทศไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะได้มีเกณฑ์การเดินทางหรือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจริงๆสักทีเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ลองเซิร์ฟมันเหมือนมีความตื่นเต้นท้าทายอะไรเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณจะได้ลงมือหรือปฏิบัติเรียนรู้เป็นเขาเรียกว่าเป็นทางการจริงๆก็เป็นไปได้เหมือนกัน ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์นะคะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณเนี่ยใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจมอง แล้วก็พิจารณาดีๆก็แล้วกันอย่าเอาเขาเรียกว่าการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่อย่าเอาอารมณ์เหนือเหตุผลนะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจในชีวิตของคุณบ้างมองว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่มีผลกับการดำเนินชีวิตต่อไป นะคะของคุณมากๆเลยนะต้องพิจารณาดีๆใจเย็นๆนะคะมองด้วยสติแล้วก็ปัญญานะคะแล้วก็ในเดือนธันวาคมเนี่ยไพ่ Hermit นะคะเป็นเดือนที่คุณอาจจะได้ รับคำแนะนำดีๆนะคะจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือว่ามีข่าวอะไรมาบอกคุณอาจจะชวนอาจจะมีการเพราะสิ้นปีแล้วเนาะอาจจะมีการชวนกันไปปฏิบัติชวนกันไปนั่งวิปัสสนาชวนกันไป สถานที่ที่มันสงบสุขสงบจิตสงบใจพากันไปพักผ่อนก็ได้นะคะท่ามกลางธรรมชาติ ไปแบบหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปแบบสันโดษโดดเดี่ยวก็ได้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยู่กับตัวเองก็เป็นช่วงเวลาที่มันเงียบสงบในชีวิตของคุณนั่นแหละมันเหมือนกับว่าชีวิตเนาะตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมันก็เหนื่อยมาเยอะแล้วถึงเวลาที่ฉันจะไปพักผ่อนอยู่กับตัวเองหรือใครที่อยากจะไปปฏิบัติในวัดป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะได้ไปทำตามความต้องการของคุณสักทีบางทีอาจจะรอมานานแล้วในเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะได้ไปหาความสงบเงียบความสงบสุขให้กับตัวเองด้วยค่ะไปดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะเตือนอะไรบ้างไหมอุบัติเหตุอะไรมีไหมนะคะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมคะให้กับเพื่อนๆชาวกรกฎ ก็มีในเรื่องของสุขภาพนะความดันเบาหวานนะคะ เรื่องของความเครียดเรื่องของความคิดเยอะความคิดมากบางทีเนี่ยอาจจะส่งผลกับ สุขภาพของคุณได้นะในปีนี้ก็ดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกันมันก็ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงใหญ่โตมโหฬารอะไรหรอกค่ะบางทีมันก็เกี่ยวกับสุขภาพเล็กๆน้อยๆที่มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้กระเพาะอาหารลำไส้อะไรประมาณนี้ค่ะปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวียนหัวบ้างอะไรบ้าง ก็ลองดูนะคะการพักผ่อนเพียงพอไหมเราคิดเยอะเราเครียดมากเกินไปหรือเปล่ากินอาหารตรงเวลาหรือเปล่าบางที ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่เป็นอะไรแต่บางทีเนี่ยการใช้ชีวิตที่หรือการกินที่บางทีมันหรือการพักผ่อนใดๆก็แล้วแต่นะคะ ในชีวิตคุณอะถ้ามันไม่ค่อย balance เนี่ยมันอาจจะมาส่งผลในปีนี้ได้เพราะฉะนั้นก็เป็นปีที่คุณจะต้องระมัดระวังเนาะ นะคะ10ดาบนะคะอันนี้มากับสุขภาพเลยดูแลตัวเองดีๆนะในปี 2567 เนี่ยในเรื่องของสุขภาพเนี่ย เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะใครมีโรคประจำตัวก็ต้องดูแลดีๆใครที่ทานอาหารไม่เป็นเวลาใครที่รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองเป็นอะไรมันเจ็บมันอะไรอยู่ข้างในท้องกระเพาะอาหารลำไส้นู่นนี่นั่น ก็แล้วแต่นะคะหรือบางทีเนี่ยเวียนหัวความดัน บางทีเราก็อาจจะละเลยอาจจะไม่ได้ไปตรวจไปเช็คปีนี้เป็นปีที่คุณจะต้องไปตรวจไปเช็คแล้วนะมีอะไรก็จะได้รักษาทันท่วงทีเนาะ แล้วก็8ไม้เท้า 8เหรียญ ไพ่ราชาดาบ เป็นปีที่งานเข้าเยอะเลยนะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงาน เป็นปีที่งานเข้าเยอะมาก ปีหนึ่งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นงานเข้าเยอะ แต่เงินก็ได้เขาเรียกว่าพอๆกันอะ8เหรียญ <laughs> นะ งานเข้ามาหนักแค่ไหนคุณก็ได้เงินเท่านั้น มันเหมือนกับ balance เลย มันเหมือนกับ balance คืออาจจะเรียกว่าอาจจะไม่ได้มีอะไรฟลุกๆเข้ามา แต่งานเมื่อเข้ามา สมมติว่างานเข้ามา งานต่อชิ้นสมมติว่างานต่อชิ้นเนี่ยชิ้นละสมมติเฉยๆได้ชิ้นละ1ล้านบาท ถ้าปีนี้เข้ามา8งาน คุณก็ได้8ล้านบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ งานเยอะเงินก็เยอะตามนั้นอาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะเรียกว่าปีนี้เป็นปีที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยกับงาน เข้มแข็งอดทน ฝ่าฟัน แล้วก็ประสบความสำเร็จ งานเยอะเงินเยอะประมาณนี้ขอดูอีกสัก5ใบนะคะ อยากจะบอกอะไรคุณเพิ่มเติมนะคะ มีอะไรแนะนำให้กับเพื่อนๆชาวกรกฎบ้าง ได้ไพ่3เหรียญ โอ้ค้าขายดี ใครทำอาชีพเกี่ยวกับ เป็นตัวแทนนะคะ ซื้อมาขายไป หรือเป็นอาชีพนายหน้าขายบ้านขายรถขายทุกสรรพสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น คุณจะ เขาเรียกว่าคำพูดของคุณนั้นนะการเจรจานั้นสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณได้จริงๆนะคะ ขยันนะ ปีนี้ขยัน คุณจะตั้งตัวได้เลยเนี่ย คุณจะแบบประสบความสำเร็จ ไพ่เด็กขึ้นมาเยอะมากเลย Page of Wands เป็นปี ราศีกรกฎนะคะ น้องๆเนี่ยเป็นปีแบบเรียกว่าเป็นปีที่ดีที่สุดของคุณเลยนะ เป็นปีที่ดีที่สุดของน้องๆในการเริ่มการเรียนในการเริ่มต้นการทำงาน ในการเริ่มต้นที่น้องๆอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ ปีนี้เป็นปีแห่งฤกษ์งามยามดีของน้องๆเลยนะคะ เริ่มต้นทำเลยนะคะ ดีค่ะ ยิ่งขยันยิ่งได้นะคะ ลงทุนอะไรไปคุณจะได้รับผลกำไรที่ดีงาม7เหรียญ8เหรียญขึ้นมา การเงินดีนะ การเงินแบบถือว่าเป็นอะไรที่เป็นผลลัพธ์ที่คุณเนี่ยต้องพอใจแน่นอน ได้ไพ่เดอะซันด้วย นะคะ เป็นปีที่มันเหมือนกับว่ามีทั้งทุกข์บ้าง แต่ก็มีทั้งสุข บางทีเนี่ยใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยมีปัญหาทางสุขภาพร่างกาย ไปหาหมอไปตรวจเจออะไรบางอย่างที่มันก็รักษาทันแบบเนี้ย ถือว่าก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม เพราะว่าไพ่เดอะซันบอกว่าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะหาย คุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตมาได้ชีวิตใหม่กลับคืนมา มันเหมือนกับดีนะ ที่เราไปดูเจอก่อนอะไรก่อนเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็เหมือนกับว่ามันก็เกิดแต่เรื่องโชคดีขึ้น งานเข้ามาโอ้โหดีนะที่มีงานเข้ามาไม่งั้นเนี่ยแย่เลย ก็รู้สึกว่าเกิดความโชคดีขึ้น เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ สรุปแล้วผลสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบดีงาม นะ เพราะได้ไพ่เดอะซันเป็นไพ่แห่งความโชคดีอะ 5ถ้วยนะคะ เป็นปีที่ <laughs> ต้องบอกเลยนะคะว่า ไพ่บอกว่าเป็นปีที่คุณเนี่ย จะละทิ้งอะไรบางอย่างแบบเดิมๆเก่าๆด้วย เป็นปีที่คุณจะมุ่งมั่นมุ่งเขาเรียกว่าปรารถนาเดินไปข้างหน้า เพื่อสู่พลังงานใหม่ๆ เพื่อสู่ชีวิตใหม่ เพื่อสู่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตด้วย เช่น สมมติว่าในเรื่องราวของความรักเนาะ ในเรื่องราวของความรัก เหมือนกับไพ่ใบนี้ที่บอกเลยว่า ถ้ากรณีตัวของคุณเองเนี่ยเพิ่งโดนเทมา หรือว่าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ไหว อาจจะเป็นตัวของคุณเองที่ตัดสินใจที่จะ ในเมื่อไปต่อไม่ไหว ในเมื่อยื้อกันมานาน ตัดสินใจจบ เขาเรียกว่าสร้างความชัดเจนให้กับตัวเอง เพื่อที่ตัวของคุณนั้นจะได้หลุดจากบ่วงความทุกข์ทรมาน แล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้า คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ต้องรอความชัดเจนจากใคร แต่คุณนั้นสามารถที่จะให้ความชัดเจนกับตัวของคุณเองได้นะคะ ในปีนี้เช่นกันค่ะนะคะ โอเคค่ะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะ สำหรับเพื่อนๆชาวกรกฎ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดเราแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ